SECURE ครับ บริษัท Enforce Secure จำกัดมหาชนครับ Secure ทำอะไรเนาะ เทคโนโลยีนะครับ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์โซลูชันด้านการรักษาความปลอดภัยทางเทคโนโลยีไซเบอร์ และธุรกิจที่ให้บริการเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทเป็นตัวแทนจำหน่าย ความปลอดภัยทางเทคโนโลยี ไซเบอร์ นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย รูปแบบบริษัทเนาะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ Secure ครับ รายย่อยถือ 28% โอเค รายใหญ่เป็นบริษัท และอีก 2ท่านถัดมาก็เป็นบุคคลนะครับ ถือเยอะด้วยนะครับ ท่านที่4ก็เป็น บริษัทไหมบริษัท ท่านที่5ก็เป็นบริษัทครับ บริษัทฮิวแมนิก้าจำกัดมหาชนชื่อคุ้นจังเลยนะครับ คุณสังเกตไหมว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Secure เนี่ยมีจำนวนน้อย แต่ถือแต่ละท่านเนี่ยยิ่งเป็น4อันดับแรก รวมถึง6อันดับแรก ถือเยอะนะ นะครับ โอเคครับ โอเคนะในการถือหุ้นนะครับ รู้ว่า กลุ่มรายใหญ่ถือเยอะนะครับรายย่อยถือน้อยก็ถือว่าโอเคนะครับ งบการเงินของ Secure ครับ Secure เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดเนาะมีงบแค่2ปีนะครับ งบการเงินไม่ต้องคิดอะไรเยอะเข้ามาดูกำไรสุทธิก่อน ปี63ทั้งปี23ล้าน ปี64ทั้งปี61ล้านซึ่งแน่นอน23ไป61มุมมองเป็นงบโตถูกไหม งบโตนะงบโตนะครับ ที่ผมจะพูดถึงงบโตเนี่ยคือบริษัทไหนที่สามารถ งบโตได้ในช่วง ตลาดวิกฤตโควิดเนี่ย ผมถือว่าแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง Secure เป็น1ตัวนะครับ หนี้สิน162ล้าน สินทรัพย์รวม736ล้านนี่น้อยครับนี่น้อยนะครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นมันอยู่ตรง สินทรัพย์รวมกับหนี้สินปี63คุณดูดีๆนะ สินทรัพย์รวมปี63 304ล้านสินทรัพย์รวมปี64 736ล้าน หนี้สินรวมปี63 191ล้านหนี้สินรวมปี64 162ล้านทรัพย์สินเพิ่มแต่หนี้ลดลงโคตรดีอ่ะ ดีดีถูกไหมกำไรโตอีกโอ้โห ดีไปหมดนะครับ ในด้านงบการเงินนะ ยังไม่ได้คุยเรื่องกราฟนะครับ ROE กับ ROA เนี่ย สองตัวเนี้ยส่วนใหญ่นะครับ เกิน 10 มันก็ดีอยู่แล้วเกิน 10 มันก็ดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ดีมาทั้งปี 63 และปี 64 เลยนะครับ ดีดีดีนะครับ ปันผลเหรอ หุ้นมันเพิ่งเข้าตลาดนะ มันอาจจะยังไม่มีกำหนดจ่ายครับ เพราะเขาก็ต้องประชุมบอร์ดบริหารอีกเนาะว่าจะจ่ายยังไง จะจ่ายไหม จ่ายเท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมเชื่อได้ว่า งบโต หนี้น้อยลง สินทรัพย์เพิ่มขึ้น ต้องมีการจ่ายปันผล คิดอย่างนั้นนะ คิดอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่าจ่ายไหมนะครับ เข้าไปดูตรงนี้ครับ สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับ ยังไม่มีการจ่ายนะ ยังไม่มีการจ่ายนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเทคโนโลยีไซเบอร์มันคืออะไรเนี่ย คุณต้องเข้าไปดูตรงนี้ ตรงบริษัท slash หลักทรัพย์เนี่ย ถ้าคุณอยากรู้คุณเข้าไปดูเลยเนี่ย เว็บไซต์ของบริษัท ว่า SECURE เขาทำอะไร คุณจะได้เข้าใจ SECURE ได้มากขึ้น โอเคแหละ โอเคแหละว่าด้านงบการเงินโคตรดีถูกไหมนะครับ แต่คุณเข้าใจเปล่า เทคโนโลยีไซเบอร์คืออะไรลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วต่อไปเราไปดูกราฟว่ากราฟ SECURE เขารอเราหรือเปล่านะครับ ดูกราฟ SECURE ครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะ เปิดอยู่นะครับ วันพุธที่ 2 มีนานะครับ ราคาปัจจุบัน 28 บาท 25 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 28 บาท 40 ตังค์ ราคาปัจจุบันณตอนนี้ เริ่มจะย่อมาหลุดเส้น 200 วัน มุมมองยังคลุมเครือเทนนะ มุมมองยังคลุมเครือนะครับ แต่ถ้ามองราคาตอนนี้เลยนะ SECURE ครับ ราคาปัจจุบัน 28 บาท 25 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 28 บาท 40 ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น 200 วันมุมมองเป็นลง ถูกไหม คำถามคือแล้วอัพทำไม เอ้า ประเด็นมันก็ดีตั้งแต่งบแล้วถูกไหม แต่กราฟล่ะ มันได้เปรียบหรือเปล่า ถูกไหม ซึ่งแน่นอน 30 บาทไม่อัพแน่นอน เห็นไหม 30 บาท เห็น แต่ไม่อัพ รอเขาย่อ นี่ไง ย่อแล้วนะครับ แล้วมาดูแผนกัน SECURE เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาดนะครับ ดูภาพรวมของ SECURE ก่อน ภาพใหญ่ของ SECURE นะ เอาไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ภาพรวมของ SECURE แพงสุดของ SECURE อยู่ประมาณนี้ ประมาณ 38 บาท เนาะ ถูกของ SECURE ใช่ไหม ประมาณ 24 บาท ซึ่งแน่นอนครับ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีนะครับ ตอนเปิด IPO มาเนี่ย ยิงไปที่ 33 ประมาณ 33 บาท แล้วลงมาปรับฐานโซนนี้ ปรับฐานโซน 24 บาท แล้วก็ยิงไป 1 รอบ แปลว่าหุ้นตัวนี้ทำไปแล้ว 2 รอบนะ คือรอบ IPO ถูกไหมรอบ IPO ลงมาปรับฐานตรงนี้นับ 1 รอบ เขากำไรกันไปแล้ว คน IPO ถูกไหม เขาก็ขายลงมาเก็บใหม่นะครับ แพง 33 ถูกลงมา 24 บาท 24 บาท ลากไป 1 รอบ ลากไปที่ประมาณ 34 บาท สร้างดอยใหม่ที่ 34 บาทนะครับ แล้วก็ลงมาปรับฐานอีกครับ ช่วงนี้นะ ปรับฐานประมาณ 25-26 บาท ตรงนี้คือรอบที่ 2 ถูกไหม รอบที่ 2 นะ ปรับฐาน 25-26 บาท ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้รอบสุดเลย 38 บาท ทีนี้ทำ all time high ไปเลย จาก 33 ไปดอย 34 ไปสร้างดอยใหม่ 38 ซึ่งแน่นอน จุดที่ผมวงกลมด้านบนเป็นโซนแพง เราไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ แต่รอบนี้สิ เขาลงมาอีกแล้วครับ กำลังสร้างฐานโซนประมาณ 27 ถึง 29 บาท 27 ถึง 29 บาท มุมมองตรงนี้ครับ มุมมองตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นจุดถูกแต่ไม่ใช่ถูกที่สุด ในรอบปัจจุบันถูกปะมองอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เราจึงมองเป็นแบบนี้ แพงตอนนี้ในรอบปัจจุบันเนี่ยเป็น 38 ถูกประมาณ 27 28 ซึ่งไม่ใช่ถูกที่สุด ถูกที่สุดอยู่ประมาณ 24 แต่รอบหุ้นตอนนี้จากแพง 38 ลงมาถูกตรงนี้ มุมมองถ้าไม่หลุด 26 บาท 75 ตังค์ ตรงนี้คือการจบถูกไปแล้ว และถูกกำลังจะไป ตรงนี้คือการจบถูกไปแล้ว และถูกกำลังจะไปแพงครับ ถูกไหม วัดกันที่ 26 บาท 75 ตังค์ประมาณนี้นะครับ และในภาพใหญ่เนี่ย จากฐาน 23 บาท 50 ตังค์ และฐาน 25 บาท และฐานใหม่ 26 บาท 75 ตังค์ 23 50 ตังค์ 25 บาท 26 บาท 75 ตังค์ มุมมองจุดนี้เป็นการยกโลในภาพใหญ่ ประมาณนี้ ยกโลในภาพใหญ่คืออะไร นี่ไง มุมมองยกโลในภาพใหญ่ ผมจึงมองว่าอ่ะลองลุ้นกันดูว่า ไอ้26บาท75ตังค์เนี่ย ถ้ามันไม่หลุดเนี่ย มุมมองตรงเนี้ยเป็นถูกของรอบนี้แล้ว และถูกกำลังจะไปแพง สรุปอีกหนึ่งรอบ เทรนเป็นขาลงใน Time Frame Day รอบหุ้นเป็นถูกไปแพง แต่ไม่ใช่ถูกที่สุด เพราะถูกที่สุดอยู่ในโซน 23บาท50ตังค์ถึง 25 บาท ตอนนี้ถูกที่มองอยู่ตอนนี้คือ 26บาท75ตังค์ห้ามหลุด ปรับเป็น Day ย่อกราฟ ตอนวางแผนหุ้นให้ไปวางแผนใน Day แต่ภาพใหญ่เราดูก่อนว่า รอบหุ้นมันถูกไปแพงหรือเปล่า เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวหรือเปล่า โอเคแหละ คุณดูงบมา คุณดูหนี้สินสินทรัพย์ RE RA มามันโอเคหมดถูกไหม แต่คุณก็ต้องมาวางแผนใน Day ด้วยว่า ใน Day เนี่ย มันได้เปรียบหรือเปล่า ย่อกราฟเพื่อให้ดู CQ ตั้งแต่เข้าตลาด ประมาณนี้เห็นไหม พอเห็น Day คุณจะเห็นชัดเลยว่า อ๋อ เขาสร้างดอยไว้ให้3ดอย คือดอยนี้ ดอยนี้ ดอยนี้ และสร้างฐานตอนเก็บของไว้ให้ประมาณ3ฐาน คือฐานนี้ ฐานนี้ และฐานนี้ ถูกไหม ซึ่งแน่นอนครับ ยอดดอยเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาย่อลงมา แล้วพักตัวอยู่ได้ โอเค มุมมองจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ ถ้าไม่หลุดแนวรับในกรอบนั้นๆ เราไม่สนใจรอบหลังแล้วนะ ถูกไหม เรามองรอบนี้กับรอบนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ กรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ CQ 38 บาทเป๊ะๆเลย แนวรับในกรอบปัจจุบันของ CQ 26 บาท 75 ตังค์ ถูกสุดเท่าไหร่นะ จำได้ไหม 23 บาท 50 กับ 25 เนาะ นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ถูกที่สุด แต่มีโอกาสลุ้นกลับตัวได้ ลุ้นกลับตัวได้ ครึ่งทางเท่าไหร่เนี่ย ครึ่งทาง 32 บาท 38 สตางค์ คุณเห็นแท่งเทียนตอนนี้ไหม เนี่ย ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะ คุณเห็นแท่งเทียนวันนี้ไหม มันแดง คุณไม่ต้องไปยุ่งครับ คุณไม่ต้องไปยุ่ง คุณรอเขาปิดเขียวก่อนก็ได้ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่า โอ้ย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ ได้ไปแล้วกรอบปัจจุบันแนวต้านในกรอบปัจจุบัน38บาทแนวรับในกรอบปัจจุบัน26บาท75ตังค์ครึ่งทาง 32.38 ซึ่งแน่นอนครับราคาปัจจุบัน28บาท25ตังค์ซึ่งแน่นอนครับครึ่งทาง32บาท38ตังค์ราคาปัจจุบัน28บาท25ตังค์อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้32บาท38ตังค์ถึง26บาท75ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ SECURE คือเหนือ32บาท38ตังค์ถึง38บาท อ้าวพูดนิดเดียวเด้งเลยนะครับ แนวรับแรก28บาท25ตังค์ แนวรับถัดไป27บาท75ตังค์แนวรับถัดไป27บาท25ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาอยู่26บาท75ตังค์นะครับ ตอนนี้ปิดแดงอยู่ไม่สนใจรอเข้ามาปิดเขียวก่อนรอเข้ามาปิดเขียวก่อนก็ดูแล้วกันครับว่าแนวรับไหนที่เขาจะปิดเขียวแล้วค่อยวางแผนเข้านะครับแนวต้านแรก29บาท25ตังค์ แนวต้านถัดไป30บาท25ตังค์ แนวต้านถัดไป31บาท25ตังค์ แนวต้านถัดไป32บาท ครึ่งทาง32บาท38ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมมองตรงที่ว่าเมื่อเขาปิดเขียวในแนวรับไหนก็ไม่รู้จะ27บาท25 27บาท75 28บาท25ก็เถอะ แต่ตอนนี้การที่เขาปิดเขียวในแท่งวันไหนได้ปิดเขียวในอาทิตย์นี้หรือในอาทิตย์หน้าได้นะครับ มุมมองการขึ้นเนี่ย คุณจะต้องขึ้นไปชน30บาท25ตังค์และอาจจะมีย่อก่อน แต่ย่อมาก็ไม่ควรหลุด28บาท หรือ28บาท50ตังค์ประมาณนี้แล้วกลับไปเบรก30บาท25ตังค์ได้อีกรอบแนวต้านถัดไปก็จะเป็น31บาท25ตังค์32บาท32บาท38ตังค์นะครับ ตรงนั้นก็อาจจะมีย่อบ้างก็ย่อมาไม่ควรหลุด30บาทเลขกลมๆนะครับแล้วถ้ากลับไปเบรกค่ากลางได้แนวต้านถัดไป33บาท75ตังค์โหถ้าชนะแท่งแดงนี้ได้นี่แจ่มเลยนะ แนวต้านถัดไป 35 บาท 25 สตางค์ แนวต้านถัดไป 36 บาท 25 สตางค์ แนวต้านถัดไป 37 บาท แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ CQ คือ 38 บาทครับ ถ้าคุณเห็นว่า 32 บาทกับ 33.75 มันไกลไป คุณจะเอา 33 มาคั่นก็ได้นะ เพราะว่าบาทหนึ่งในการขึ้นของ CQ ก็ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะนะครับ จาก 33 บาท 75 ตังค์ถึง 35 บาท 25 ตังค์ ถ้าคุณเห็นว่าช่องนี้แก็บมันไกลไป คุณก็เอาไส้แท่งเทียนของอันนี้มาเป็นแนวต้านคั่นไว้ก็ได้นะครับ เพื่อหาจุดเทคกำไร เพราะถ้าโซนเหนือ 33 เนี่ย ซีเกียวก็จะเริ่มเป็นโซนขายแล้วนะครับ เป็นโซนขายแล้วนะครับ ซีเคียวเนี่ยคำถามคือเป็นหุ้นที่ดีใช่ไหมใช่ แล้วเป็นหุ้นที่นำมาปั้นพอร์ตได้ไหม การปั้นพอร์ตหุ้นใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะครับ เงินจำนวนเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยนำมาปั้นเท่าไหร่นะครับ แต่นำมาเล่นรอบเก็งกำไรได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้ในโซนราคาแบบ 25 หรือว่า 24 อะไรประมาณนี้ มันก็อาจจะเป็นจุดเสี่ยงนิดนึง ถ้ามันหลุดในโซน 26 บาท 75 สตางค์ไป มันก็จะไหลลงไป ถูกไหม ผมจึงมาวางแผน cut ไว้ให้นะครับ วางแผน cut ไว้ให้นะครับ แต่ผมเห็นว่าในมุมมองธุรกิจกับงบการเงินมันดีมากๆนะครับ ก็เลยมาทำคลิปของ CQ ก่อนนะครับ เล่นรอบเก็งกำไรนะครับ เล่นรอบเก็งกำไรนะครับ run ของหุ้นใหญ่ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่นะ ก็ราคาก็เอาได้อยู่นะ 28 บาท 30 บาทนะครับเข่าของ N ผมขออยู่ที่ 26 บาท 75 ตังค์เลยละกันนะครับ อ่ะ สรุปแผน buy sell ประมาณนี้นะครับ สรุปแผน CQ อีก 1 รอบแนวรับแรก 28 บาท 25 ตังค์แนวรับถัดไป 27 บาท 75 ตังค์แนวรับถัดไป 27 บาท 25 ตังค์แนวรับหลังพิงฝา 26 บาท 75 ตังค์จุด stop loss เนี่ยผมให้ประมาณถ้าเกิดแบบเอาแบบว่าไม่ถือทนขาดทุนเนาะห้ามหลุด 27 บาทกับ 28 บาท 2 ราคานี้จุด stop loss คือ 27 กับ 28 คุณเลือกเอานะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ยังเป็นแท่งแดงปิดแดงเท่ากับแรงขายปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อนะครับ มุมมองยังไม่ใช่จุดเข้า มุมมองยังไม่ใช่จุดเข้านะ และวันนี้ volume ของ CQ ก็น้อยมากนะครับ มุมมองจะย่อต่อเนื่องนะครับ รอให้เขาปิดเขียวก่อน จะปิดในแนวรับไหน ก็ลองดูติดตามกันนะครับสำหรับคนสนใจสีเขียวนะครับ เดี๋ยวจะวาด pattern ขึ้นย่อให้ดูนะครับแนวต้านแรก 29 บาท 25 ตังค์แนวต้านถัดไป 30 บาท 25 ตังค์ SECURE ถ้าจะขึ้นได้ดีเนี่ยต้องเหนือ 30ต้องเหนือ 30 เลขกลมๆจะเหนือ 30 ขึ้นไปจะขึ้นได้ดีนะครับแนวต้านถัดไป 31 บาท 25 ตังค์แนวต้านถัดไป 32 บาทและ 32 บาทจุด38 สตางค์นะครับเป็นค่ากลางและนะครับถ้า ขึ้นไปชน จาก 26 บาท 75 ขึ้นไปชน 30 บาท 25 ตังค์ย่อลงมาเนี่ยมุมมองผมนะย่อลงมาไม่ควรหลุด 28 ไม่ควรหยุดหลุด 28 แล้วกลับไปเบรก30 บาท 25 ตังค์ได้แนวต้านอีกทีจะไปชน 32 เลยแล้วย่อห้ามหลุด 30 แล้วกลับไปเบรก32 บาทได้แนวต้านถัดไป 33 บาท 33 บาท 75 ตังค์34 บาท 50 ตังค์35 บาท 25 ตังค์36 บาท 25 ตังค์37 บาทแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SECURE คือ 38 บาทครับ วาด pattern ขึ้นย่อให้ดูเนาะนะครับ เรามองประมาณ สัก 4 แนวต้านหรือ 3 แนวต้านฐานอยู่นี่นะครับ แนวต้านที่ 1 แนวต้านที่ 2 และโซนนี้คือแนวต้านที่ 3 ถูกไหม เรามองแค่นี้นะเรามองแค่นี้นะครับ ในมุมมองของการย่อลงมาแล้วจะเป็น pattern กลับตัวใช่ไหม ฐานมันอยู่ 26 บาท 75 ตังค์ รอบ high รอบแรกมันอยู่ 30 บาท 25 ตังค์ครึ่งทางประมาณ 28 บาท 50 ตังค์ผมวาดครึ่งทางไว้ให้ 28 บาท 50ว่าให้ดูตรงนี้ก่อน ตัว SECURE เองเนี่ยถ้าย่อหลุด 28 บาท 50 ยังไม่น่าสนใจยังไม่น่าสนใจนะครับ ควรจะปิดเขียวก่อนหรือหลุดลงไปก็ไม่ว่ากันหลุดลงไปก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้ากลับมาเบรก 28 บาท 50 ตังค์ได้เนี่ยมันจะมุมมองเริ่มเป็น pattern กลับตัวแบบนี้ จาก 26 บาท 75 ตังค์ขึ้นมาชน 30 บาท 25 ตังค์ ย่อลงมาประมาณครึ่งทางตัวเอง แล้ว หลุดลงไป 28 บาท 50 ตังค์ไม่น่าสนใจแต่ถ้าปิดเขียวได้แล้วกลับมาเบรก 28 บาท 50 ตังค์ได้อีกรอบมุมมองจะเป็น pattern กลับตัว วิ่งไปหา 32 บาทก่อน แบบนี้นะแบบนี้นะครับเมื่อชน 32 มันใกล้ค่ากลางและใกล้แนวต้านนี้ มันก็อาจจะมีการย่อตัวมันก็อาจจะมีการย่อตัวนะครับแต่ย่อมาเนี่ยการย่อมาเนี่ยก็ไม่ควรหลุดหัวนี้แล้วเพราะตรงนี้จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับ ถูกไหม ย่อลงมานะแล้วถึงจะกลับไปเบรก32ได้อีกรอบแล้วเราก็จะมองกันประมาณสัก 34 35 โซนนี้นะครับโซนนี้นะครับแต่ถ้าจะมองถึง38เนี่ยตรงนั้นต้องเริ่มดู volume แล้วว่ามี volume แรงขายเยอะไหมหรือยังมีแรงซื้อเยอะอยู่โอกาสที่จะดันไปหา38มันก็มีแต่โซนที่มันเหนือ32หรือ35ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นโซนขายแล้ว มันเป็นโซนขายแล้วคุณก็ต้องวางแผนขายไปแล้วเพราะคุณรับต่ำจากตรงนี้ไปนะครับอ่ะ pattern อีกรอบหนึ่งนะครับ 26.75 ชน 30.25 ย่อลงมาไม่ควรหลุด 28.50 หรือหลุดลงไปแล้วกลับมาเบรก 28 บาท 50 ตังค์ได้ แนวต้านถัดไปจะเป็น32 บาทค่ากลางนะครับถ้าชน32 บาทแล้วย่อก็อาจจะลงมา test 30 บาทได้ห้ามหลุด เพราะตรง30 บาทเนี่ยจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับถึงจะกลับไปเบรก32 บาทได้อีกรอบแนวต้านถัดไปก็จะเห็นกันที่34 35 บาทประมาณนี้ครับ คำถามคือ เวลานี้ใช่จุดเข้าไหม ยังไม่ปิดเขียวถูกไหมว่า volume น้อย volume ตอนนี้แสนเดียวแสนเดียวนะครับ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับ หุ้นขึ้น เราไม่ไล่ เรารอหุ้นย่อกลับตัว ถูกไหมนะครับ ประมาณนี้ 4 เขียวครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ